ครับแล้วก็ เป็นนโยบายของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับกระทรวงมหาดไทยนะครับที่ ให้มีการดำเนินการในการคัดเลือกธนาคารขยะต้นแบบนะครับเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับธนาคารขยะอื่นๆในพื้นที่นะครับในเรื่องของการบริหารจัดการขยะ นะครับโดยการส่งเสริมให้มีการคัดแยกขยะจากระดับครัวเรือนนะครับแล้วก็จะให้ธนาคารขยะต้นแบบเนี่ย นำไปขยายผลสู่พื้นที่อื่นๆต่อไปนะครับในส่วนของอำเภอบาเจาะเราเนี่ยเราได้คัดเลือก อบต.ปะลุกาสาเมาะนะครับเป็นพื้นที่ในเรื่องของการดำเนินการตามนโยบายนี้นะครับเนื่องจากว่าอบต.ปะลุกาสาเมาะเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการจัดตั้งและก็บริหารจัดการธนาคารขยะแบบของการทำของอบต.ปะลุกาสาเมาะที่น่าสนใจก็คือเริ่มต้นจากการสร้างการมีส่วนร่วมของชาวบ้านในพื้นที่สร้างจิตสำนึกของชาวบ้านในพื้นที่ เริ่มต้นจากการที่ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยอยากเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการขยะด้วยตนเองนะครับตรงนี้ตัวนี้จะเกิดทำให้เกิดความยั่งยืนนะครับ
ผมนายอัศมานมูเดงท้องถิ่นอำเภอบาเจาะนะครับ ภารกิจในการคัดเลือก ธนาคารขยะต้นแบบระดับอำเภอในครั้งนี้อำเภอได้พิจารณานะครับให้อบต.ปะลุกาสาเมาะ อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสเป็นธนาคารต้นแบบระดับอำเภอนะครับ เพราะว่า มีความ เด่นในหลายเรื่องนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการจัดสวัสดิการนะครับ การทำนวัตกรรมนะครับ ตรงนี้อบต.ปะลุกาสาเมาะทำได้ดีมาก
ตำบลปลุกกะสามอ และระบบช่วยกันดูแล ทุกๆช่องทุกๆกล่องไม่ให้ปลิวไป ธนาคารขยะของเราช่วยโลกให้สวยงามขยะไม่ใช่ของไร้ค่าอีกต่อไป
ครับก็ต้องขอบคุณนะครับอำเภอบาเจาะนะครับที่เลือกองค์การบริหารส่วนตำบลปะลุกาสาเมาะนะครับเป็น ธนาคารขยะต้นแบบนะครับเพราะว่าเรามีการดำเนินงานตั้งแต่ นโยบายของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับได้คิกออฟนะครับในเดือนมีนาคมนะครับเราเริ่มต้นด้วยนำร่องนะครับธนาคารขยะหมู่8กระดาจริงนะครับเราเริ่มต้นด้วยการให้ความรู้นะครับและก็ให้ชุมชนมีส่วนร่วม ในการจัดการขยะและก็ให้ สร้างจิตอาสานะครับ สร้าง ท้องถิ่นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกนะครับมาร่วมในการ ดำเนิน กิจกรรมธนาคารขยะนะครับเรามีธนาคารขยะในพื้นที่ อยู่ 7 ธนาคารนะครับเป็นธนาคารที่ เป็นธนาคารบุญนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมในเรื่องของ ขยะบุญในพื้นที่นะครับให้มี กิจกรรมในเรื่องของ การจัดการขยะนะครับและก็เราได้ส่งเสริม ในเรื่องของ ธนาคารต่างๆนะครับให้ยั่งยืนนะครับเป้าหมายของเรานะครับหลังจากนี้นะครับเราก็จะขยายไปสู่นะครับโรงเรียนในพื้นที่นะครับเราจะมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงนะครับ ในโรงเรียน4โรงนะครับเราเห็นว่าการขยายตรงนี้นะครับจะสร้างจิตสำนึกนะครับให้ ลูกหลานของเรานะครับมีความรู้และก็มี ความตระหนักในการรักสิ่งแวดล้อมในพื้นที่นะครับถ้าเด็กแล้วเราสร้างตั้งแต่เด็กนะครับทำให้ ในอนาคตนะครับเราจะมี ผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของขยะนะครับมีจิตสำนึกในการจัดการขยะมากขึ้นนะครับในอนาคตนะครับเราก็จะพยายามให้ ขยะของเรานะครับมีความยั่งยืนต่อไปนะครับเป็นจุดสำคัญนะครับที่เราจะขับเคลื่อนต่อไปก็คือความยั่งยืนครับขอบคุณครับ
ตำบลปะลุกาสาหมอสะอาดมีพวกเราดูแลกัน